สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับหัวใจผู้รับใช้เป็นอย่างไร พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ปรากฏอยู่ใน พระธรรมมาระโกบทที่10ข้อที่43ครับ พระธรรมมาระโกบทที่10ข้อ43โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ถ้าผู้ใดใคร่จะได้เป็นใหญ่ในพวกท่าน ผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ ปฏิบัติรับใช้ โปรดฟังอีกครั้งครับ ถ้าผู้ใดใคร่จะเป็นใหญ่ในพวกท่าน ผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ปฏิบัติรับใช้ อีกพระคัมภีร์ตอนหนึ่งครับในพระธรรมมัทธิวบทที่7ข้อ16พระธรรมมัทธิวบทที่7ข้อ16ท่านจะรู้จักเขาได้ จาก การประพฤติของเขา ท่านจะรู้จักเขาได้ จากการประพฤติของเขา พี่น้องครับผู้รับใช้มีหลายประเภท ผู้รับใช้บางคนรับใช้พระเจ้า โดย คำพูด ผู้รับใช้ บางคนรับใช้พระเจ้า โดยการ ควบคุมคนอื่น ผู้รับใช้บางคนรับใช้พระเจ้า โดยการที่เขานั้น จะได้แสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า ติดตามพระเจ้า และ ทำการรับใช้ ตามการทรงนำของพระเจ้า มีหลายประเภทครับ รับใช้พระเจ้าหรือรับใช้ตัวเอง รับใช้พระเจ้าหรือ รับใช้ เกียรติยศชื่อเสียง รับใช้พระเจ้า หรือ การแสวงหาอำนาจ พี่น้องครับมีพฤติการหรือพฤติกรรมแอบแฝงหลายอย่างในการรับใช้พระเจ้า แต่ หัวใจของผู้รับใช้พระเจ้าที่แท้จริงคืออะไร ในเช้าวันนี้ผมอยากจะแบ่งปันข้อคิด3ประการครับ หัวใจผู้รับใช้พระเจ้าที่รับใช้พระเจ้าจริงๆประการแรกต้องเกิดจากการที่เรามีความรักก่อนครับ ความรักนั้นเป็นแรงขับเคลื่อน เป็นแรงขับเคลื่อนชั้นเบสิก ชั้นพื้นฐาน ในการรับใช้พระเจ้า ถ้าเราไม่มีความรักในพระเจ้า ไม่มีความรักในเพื่อนบ้าน มีแต่ความรักตัวเอง นั่นไม่ใช่ การรับใช้ครับ การรับใช้นั้นจะต้อง อยู่บนพื้นฐาน พระบัญญัติพระมหาบัญญัติของพระเยซูก็คือ รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจ อันที่สองคือรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง นี่คือหัวใจผู้รับใช้ประการแรกครับ การรับใช้พระเจ้าจะต้องเกิดจากหัวใจที่เรารักพระเจ้าก่อน หัวใจที่เรารักคนอื่น เหมือนกับที่เรารักตัวเอง สองประการนี้แหละครับคือพระมหาบัญญัติ ที่เป็นแรงจูงใจ ทำให้เรารับใช้พระเจ้า ดังนั้นเอง ถ้าเราต้องการที่จะ หวนกลับมา สำรวจชีวิตของเราในการรับใช้พระเจ้าว่าเรามีหัวใจการรับใช้พระเจ้าที่แท้จริงหรือเปล่านั้น จะต้องกลับมาที่เราพยายามตอบสนองต่อความรัก ที่เรามีกับพระเจ้าอย่างไร นั่นแหละครับ คือ ประเด็นสำคัญ หากเราไม่สำนึกในพระคุณของพระเจ้า ไม่ได้ซาบซึ้ง ใน ความรักที่พระเจ้ามีกับเรา ไม่ได้มีประสบการณ์การช่วยเหลือของพระเจ้า ไม่ได้มีประสบการณ์ในพระคุณความรักที่พระเจ้าให้กับเรา เราก็ ไม่ได้มีหัวใจในการรับใช้พระเจ้าประการแรก เพราะการรับใช้พระเจ้าของเราจะแปลเปลี่ยนเป็นสิ่งอื่นๆ จะบังเกิดจากแรงจูงใจ แรงบันดาลใจ หรือการเชิญชวนของคนบางคน ไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากภายในที่เรารักพระเจ้า เราซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ และอยากจะตอบสนองต่อความรักที่พระองค์ให้กับเรา ประการที่สองครับ หัวใจของผู้รับใช้นั้น ต้องเกิดจากการ ถ่อมใจ ถ่อมใจยอมปฏิบัติคนอื่น พี่น้องครับผมคิดถึง ความถ่อมพระทัยขององค์พระเยซูคริสต์พระองค์ได้ทรงถ่อมพระองค์ลงจนกระทั่งถึงความมรณาที่ไม้กางเขน พระองค์เสด็จจากสวรรค์มาสู่โลก ด้วยหัวใจ ของผู้รับใช้อย่างแท้จริงครับ พี่น้องครับ ขณะที่พระองค์ ล้างเท้าให้เหล่าสาวก นั่นคือวิถีทางของการปฏิบัติรับใช้ ยอมที่จะทำทุกอย่าง พร้อมที่จะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะปฏิบัติรับใช้คนอื่นเพื่อที่จะตอบสนองต่อความต้องการความจำเป็นของคนอื่น นั่นคือประเด็นที่สองครับก็คือความถ่อมใจ พี่น้องครับความถ่อมใจนั้นจะต้องออกมาจากข้างใน ไม่ใช่เป็นการเสแสร้ง ไม่ใช่เป็นการสร้างภาพ ไม่ใช่เป็นการแสดงออกให้คนอื่นเห็นว่าเราถ่อม ไม่ใช่ครับแต่การถ่อมใจนั้น มีผู้ให้ข้อสังเกตว่า เขาปฏิบัติ กับ คนที่ต่ำกว่าเขาอย่างไร นั่นแหละครับคือความถ่อมใจแท้จริง เขามีทัศนคติ ต่องานที่ต่ำต้อยในสายตาของคนอื่นอย่างไร เขาเห็นความสำคัญของ การรับใช้คนที่ด้อยโอกาส หญิงม่ายเด็กกำพร้า ซึ่งการรับใช้แบบนี้เป็นการรับใช้ที่ ไม่ต้องโชว์ให้คนอื่นเห็น เขาจะรับใช้พระเจ้าแบบเงียบๆเขาจะรับใช้พระเจ้าแบบหลังฉาก พี่น้องครับ คนพวกนี้แหละครับ ก็คือผู้รับใช้ตัวจริง เขาจะอธิษฐาน เผื่อคนที่เดือดร้อนเผื่อคนที่เจ็บป่วย เขาจะมีจิตใจ ที่หิวกระหาย ปรารถนาที่จะเป็นผู้รับใช้ เป็นทาสเป็นทาสีขององค์พระผู้เป็นเจ้า เขารู้ว่าความถ่อมใจนั้นเดินนำหน้าเกียรติ จะต้อง ถ่อมใจเสียก่อน พระเจ้าก็จะยกชู ความถ่อมใจนั้นรวมถึงการยอมรับการพัฒนา นั่นคือสิ่งที่รู้ว่าตัวเองนั้นจะต้องเป็นน้ำที่พร่องอยู่ จำเป็นที่ต้องรับการเติมเต็มจำเป็นที่ต้องการพัฒนา คนพวกนี้จะถือว่าผิดเป็นครู คนพวกนี้จะถือว่า คำที่วิพากษ์วิจารณ์ ก็จะเป็นคำเตือนสติ คนที่คิดร้ายต่อเรา เราก็จะถ่อมใจ รับการข่มเหง ดูเหมือนว่าเขาไม่มีทางสู้ แท้จริงแล้วเขาเลือกที่จะไม่สู้ไม่เอาชนะ ประการที่3ครับซึ่งเป็นประเด็นสุดท้ายในเช้าวันนี้ก็คือ การที่เราจะต้องมีใจพร้อมอยู่เสมอ หัวใจของผู้รับใช้นั้นก็คือต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ พร้อมที่จะตอบสนองต่อพระมหาบัญชาพร้อมที่จะตอบสนองต่อคำสั่งที่ นายของเราต้องการให้เราทำ พร้อมที่จะวางใจพระเจ้า ไว้ใจพระเจ้า ว่าพระเจ้าจะทรงนำเมื่อเสียงเรียกการทรงเรียกมาถึง พี่น้องครับ ความพร้อมในตัวของเรานั้นเกิดจากการที่เราเองนั้นมีพระวจนะของพระเจ้าสะสมไว้ คนเรานั้นเมื่ออ่านพระวจนะของพระเจ้า เรา จะมีจิตใจที่บังเกิดเป็นความเร่าร้อน บังเกิดเป็นภาระใจ บังเกิดเป็นพันธบริการที่อยากจะทำเพื่อพระเจ้า พี่น้องครับ สิ่งต่างเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดี แต่หากไม่มีการทรงเรียกแล้วก็ เราเองนั้นก็จะไม่รู้เวลาของพระเจ้า เพราะฉะนั้นความ ที่มีใจพร้อมก็คือ ใจที่อดทนรอคอยเวลาของพระเจ้า เมื่อการทรงเรียกของพระเจ้ามาถึง เราเองก็จะตอบสนองต่อการทรงเรียกทันที แต่ที่น่าเสียดายก็คือหลายครั้งทีเดียว การทรงเรียกวาระและโอกาสมาถึง แต่คนไม่พร้อม ใจของเขาไม่พร้อมเพราะใจของเขา ยังไม่มีพระวจนะ ยังไม่มีความเร่าร้อน ในการที่เราจะ เห็นความสำคัญของจิตวิญญาณของคนอื่น ใจที่ไม่พร้อมที่จะตอบสนอง ก็จะกลับกลายเหมือนกับสิ่งที่พระเยซูได้ทรงสอน ว่าการทรงเรียกมาถึง คนคนนั้นก็ขอกลับไปฝังศพบิดาเสียก่อน คนคนนั้นขอกลับไปดูที่ดูทางฝากฝังอะไรไว้กับคนอื่นเสียก่อน พี่น้องครับนั่นคือ ใจที่ไม่ใช่เป็นผู้รับใช้ ยังไม่มีหัวใจของผู้รับใช้ครับเพราะว่า เมื่อการทรงเรียกมาถึง เขาไม่พร้อมที่จะตอบสนอง นั่นคืออุปสรรคที่เกิดขึ้นสำหรับคนหลายๆคน พี่น้องครับขอพระเจ้าเสริมกำลัง และขอพระเจ้าประทานหัวใจผู้รับใช้ให้กับพี่น้องทุกท่าน อาเมน
ถ้าลูกจะต้องเจอ บทเรียนที่ยังไม่เข้าใจ พระองค์ทรงรู้ดีว่าแค่ไหนที่ลูกทนไว้ แม้ลูกต้องเผชิญ กับความยากเย็นสักเท่าไรถ้าพระองค์เห็นสมควร ลูกก็อยากจะเข้าใจ เพราะลูกนั้นรู้ว่าพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีเท่าไร จึงมีแค่เพียงสิ่งเดียวที่ลูกนั้นอยากจะขอลูกขอพระองค์ประทาน ความเชื่อให้เต็มดวงใจ และขอให้ลูกนั้นอดทนได้ไม่ว่าจะพบอะไร ลูกขอพระองค์ประทาน จิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ให้สมกับที่ลูกได้เป็นผู้รับใช้ ถ้าลูกจะต้องทน กับความสับสนและทุกข์ใจ พระองค์ทรงรู้ดีว่าแค่ไหนที่ลูกรับไว้ แม้ลูกต้องเผชิญ กับความปวดร้าวสักเท่าไรถ้าพระองค์เห็นสมควร ลูกก็อยากจะเข้าใจ เพราะลูกนั้นรู้ว่าพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีเท่าไร จึงมีแค่เพียงสิ่งเดียวที่ลูกนั้นอยากจะขอลูกขอพระองค์ประ ทานความเชื่อให้เต็มดวงใจ และขอให้ลูกนั้นอดทนได้ไม่ว่าจะพบอะไร ลูกขอพระองค์ประทานจิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ให้สมกับที่ลูกได้เป็นผู้รับใช้ ลูกนั้นรู้ว่าพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีเท่าไร จึงมีแค่เพียงสิ่งเดียว ที่ลูกนั้นอยากจะขอ ลูกขอพระองค์ประทานความเชื่อให้เต็มดวงใจ และขอให้ลูกนั้นอดทนได้ไม่ว่าจะพบอะไร ลูกขอพระองค์ประทาน จิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ให้สมกับที่ลูกได้เป็นผู้รับใช้ ลูกขอพระองค์ประทาน จิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ให้สมกับที่ลูกได้เป็นผู้รับใช้